บอสใส่ออน
โอ้ โหผมเห็น เตียงป้า เมียมันบ่
ซีเมน
พวกป้าเมียมันก็ขายอั่น
เอาสิลงไปเอารถเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้
เอาแม่บอสไฟเซียว ดูครับใครจะได้บอท ไหนอดิศักดิ์ได้บอทไปหนึ่งตัว
อืม ไปบักแมงไปฟาร์มผู้เดียวอีกแล้วบักนี้
ไปหาเจ้าของ
ไปเล็กเล็กขึ้นรถ
โอ้สนามยิงปืนเกลือขนาดเลย
เหลืออีบ่กี่ตัวได้นั่น
เกลือมาเบิ่งเอาบ่เชื่อนี่ โอ้ยบอทอันนี้ไม่ยืนข้างรถอีกนะ น้ำมันเฮาสิเบิดว่ะเล็กเดี๋ยวเปลี่ยนรถกัน โอ้ยเต็มถังเลยครับเนี่ยสุดยอด
เฮ้ยมีรถข้างหน้า
Watch out!
บ่มีตัวยิงเลยบัดนี้ ปืนดีด มันมาเอารถด้วยนี่ เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
Watch out!
เออหมู่มันอยู่ทาง ไม่ เขาก็อยู่ฝั่งนี้พอดี
อยู่ใส่หมูมัน เดี๋ยวแตกเด้อ
ฝากมันเป็นหมด หมดหินนี่มั้ง
แม่งกูเกือบแตก นิดเดียว
มันอยู่ใส่ ไม่มึงถือปืนยังเฮ้ย
เฮ้ยข้างบน
แอร์ดรอปเลย
มีรถ
Watch out!
ข้างบนมีคนข้างบนมีคน ใช่ไหมวะ ไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่านะ
คือแอร์ดรอปนี่
เออนั่นไงรถมีคนมีคน
Watch out!
ยิงบ่ถึกเลยว่ะ โอเค
อ้าว เฮียตัวเดียว จบแล้ว
เฮ้ย มีตัวหินหิน
Watch out!
อยู่หินอยู่หิน สุบได้เล็กสุบได้
ระเบิด ระเบิดตายไป
Marked a location. Watch out!
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกสองน็อกสองละ
เดี๋ยวไม่
เหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กำลังพันแผลอยู่
มันอยู่ตรงไหนตรงมาร์กหรอบ่
ก้อนหินเก่าก้อนหินเก่า สวย
Watch out!
เฮ้ยแล้วแล้วแล้ว
วัดนะ
สวยสกอตตัวสุดท้าย โอเค
ตายเบิดหรอบ่
ตายเบิร์ตตี้นี่ตายเบิร์ต
มีรถมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันจอดมันจอดรถ เหยียบ
มับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันยิงไปที่ทันที
ตัวหลังตัวหลัง
ที่หมดมาครับ
อุ้ยโอ้โหเอดับด้วยเฮีย บ้านเห็ดบ้านเห็ดบ้านเห็ดยิงรถให้ระเบิดก่อน โดนแต่ไม่น็อกเอ้าเกิน
เออ
เดี๋ยวเราอยู่หลังรถอยู่บนเป็นยัง
ไม่ใช่เขาเนี่ย หรือมันจะมันเข้ามา
บ้านเห็ดบ่
ใช่ใช่บ้านเห็ดสองตัว ชั้นสองชั้นสอง
แม่นบ่ บ้านเห็ดบ่
บ้านเห็ดบ้านเห็ด
แม่นแท้
เร็วว่ะ
อย่ามาให้
Marked a location.
เข้าแล่นเขาวงก่อนปะ
สวย
อื้อ
โอเค
น็อกสักตีเอารถอยู่ไหนเอารถเข้าเลยไหมเรา เฮ้ยน็อกสองแล้ว เฮ้ยเอาตายเลยเหรอ
ตายเลย
ไปเลย
โอเคไม่นะน็อกไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ นี่ไงมันน็อกเคาะมันอยู่เนี่ย
เออ
นั่นดีอันดี
แสดงว่าซ้ำใช่ไหมครับเมื่อกี้
น่าจะซ้ำตัวสกอตมั้งพี่ยิงไปเมื่อกี้
มี
เฮ้ยมันเอารถแล้วมันเอารถแล้วตรงล่างบ้านเห็ดอ่ะมันขี่รถแล้ว มันจะออกขวาออกขวา ไปซ้ายซ้ายซ้าย
Marked a location.
มันจะอ้อมมันจะอ้อม มันจะเข้าวงเหมือนเราเลยรอยิงข้างหน้าเราเลย
Marked a location.
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ไปนู่นไปนู่น
ไปนู่นละ
Marked a location.
บ่ได้ไหมบ่ได้ไป
หมดหมด
นี่ไงนี่ไง ใต้อุโมงค์ใต้อุโมงค์
เอามันบ่ได้ตัวนี้
เอา
เดี๋ยวกูสมมติก่อน
อยู่ตรงไหน
เอาไปใส่ละ
หาย
เหี้ยแล้ว
มันเลี่ยนไปแล้ว
เออมันแล่นไปแล้วมั้ง
ไปพูดชั่วโมง
Marked a location.
อยู่ข้างกำแพงอยู่
ตัวหนึ่งนะมันเลี่ยนออกไปข้างนอกกำแพงผม
โอ้ ห่างเอ้ยมานอนอยู่ใครเนี้ยสกอตเห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ใส่
นอกกำแพงเลย
ก็กูได้ของครบแล้วนี่มาบ่ มาถ่ายรุ่นวงบัดนี้
ตายตัวนี้ เหลือสองตัวสองตัว เหลือสองตัวสองตัวสองตัว
เพิ่งเขาละกูว่า
Watch out!
ควรกูสโมกลงล่ะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตัวเดียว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  เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอ้ย
เอา ชุบน้องได้ป่ะน่ะ เล็กฝากชุบน้องหน่อย
เอา
ไปแล้วไปแล้ว
เหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว หาอยู่
เล่นสโบก
สวย วู้ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้บริคิวเรียกโตเลยเรื่องเนี่ย
โอ้ยแม่งเอ้ยเบิ่งกูดู
โอ้โหแปดตัว
เบิ่งกูสองอ่ะ
มึงใช้คำว่าบริชีวิตตัว
โอ้เมื่อกี้ถ้าสกอตบ่เห็นนะกูเรียบร้อยเลย